ตำรวจไล่ กระตกกระตาก
โอ้ยโดน tackle มานี่ดิ tackle อย่างนั้นแหละฮะ
เอา
อมอะไรอมอะไรคายเดี๋ยวนี้ใคร เดี๋ยวนี้ ใครโอ้ยรุ่นพี่เขาจับนมหนูอะ จับนมอะเอานุ่นดันนอน
อุ้ย เอา มาต่อยผมทำไมมันหลับเองเนี่ย
สะท้อน damage โอเคเอาจริงเอาจริงแล้วเอาจริงแล้ว โอเคทรงผมพระเอกคิดถึงวาจากภาค3อันนี้หลักๆก็คือเราเป็นกบฏต่อต้านใช่ไหมแล้วก็เนี่ยเรามีแก๊งเป็นเพื่อน3คนเป็น starter pack เนี่ย เฮ้ยชักปืนแล้วเนี่ยนี่นะฉากเปิดตัวลูกสมุนน่ะเนี่ย เอาแล้วเอาแล้วความรุนแรงเข้าแล้ว อย่าบอกนะว่าซ้ำเฮ้ย
What the fuck?
มันทำอะไรวะเนี่ย
Alejo, get down!
Fuck Castillo!
ลาก่อน teammate อยู่ไม่ถึง5 นาที
Danny,
เหลือ2เลย โอเคต้องหนีสินะ ตอนนี้เหลือเราที่ชื่อแดนนี่แล้วก็เพื่อนสาวที่ชื่อลิต้า เราต้องหลบหนีจากใช่ ไอพวกทหารเมื่อกี้ที่มันฆ่าเพื่อนเรา ลงข้างล่างนี้สินะโอเคมาลิต้าอ่ะ ลิต้า ลิต้าไม่มาลูก อะไรเนี่ย เหมือนเธอลนอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยตามมาลิต้า โอ้โห ยิงกันทางขวานี่เลยอ่ะ ทำอะไรอ่ะ
Fast as fuck, boy.
เฮ้ยยิงแล้วหนีอ่ะ ไปทางนี้เนี่ยเมื่อกี้นะ เอ๊ วิ่งไวยังเราอ่ะโอ้เชี่ยเชี่ย คุณยังไม่เคยเล่น World of Tank อย่างนั้นเลย <laughs> ไปดูคลิปผมด้วยนะผมตั้งใจทำมากเลย
They're going to see us.
No, they won't. Trust me.
คุณรออะไรอยู่ล่ะเล่น World of Tank วันนี้พอคลิปนี้เขาไม่ได้จ่ายไม่ได้ออกค่าเกมให้ด้วย
Stay with me, Lita.
เร็วลิต้าเราต้องหนีออกจากที่นี่ต้องไปไกล นี่สไลด์ได้อย่างภาคเก่าๆเฮ้ย zipline ลิต้ามาทางนี้ แห่แจมลิต้า ลิต้า เอ้า ลิต้าไปไหนอ่ะ อ๋อพล็อตแบบ Black Ops แน่เลยใช่ไหมที่ว่าเมสันคิดว่าเลสนอฟอยู่แต่อยู่คนเดียวมาตลอดอ๋ออย่างเงี้ยแม่ลึกซึ้งเพิ่งรู้ด้วยเดี๋ยว ชิบหายละชิบหายเดี๋ยว
Sorry, sorry, sorry.
โอ้เดี๋ยว เจ๊ คือผมแค่ตกเจ๊มองใครวะเนี่ย แล้วลิต้าหายไปไหนเลยเนี่ย
Shit, Lita.
เฮ้ย เกมนี้มี fall damage ด้วยนะ
Come on, Marco.
โอเคเหมือนเราต้องหนีทางเรือกันไป
Vamos.
ลิต้ากลับมาแล้ว
Good man.
ยังเหลือ2คนก็ยังดี มานี่เดี๋ยวหายไปอีก <laughs> เฮ้ยมันดูง่ายไปมันไม่ Far Cry เว้ย
Alejo gave you a fucking gift, Lita.
มันไม่ให้หนีง่ายๆอย่างนี้หรอกเชื่อ
He survived.
ดิ
Same as the orphanage, same as the academy.
นั่น ไม่เคยคาดเดาผิดกับซีรีส์นี้ เฮ้ยตายเส้น ตัวร้ายของเรื่องใช่ไหมนะเธอโอ้ แม่เจ้า เขาดูหน้าเกรงขามสมกับเป็นตัวร้ายของประจำภาค
You have poisoned Yara! You have poisoned your soul!
ผมจะคิดถึงป้านะ บอกแล้วเนี่ยตัวร้ายสุดบอกแล้วไอ้มันขังไว้ในเรือแล้วยิงเลยเหรอเฮ้ยเอางี้เลยเหรอชิบหายแล้วออดเฮ้ย พระเอกสักอย่างมันต้องรอดอยู่แล้วไม่ได้เล่นเกมต่อราคาตั้ง 1,600 บาท เชียโอลิต้า โอลิต้า
Lita.
I can't feel my legs. It's all here. Take my phone.
สั่งเสียแล้วแหละ
Follow the code like when we were kids.
Stop it, Lita. Just wait. I'll find help.
No! You give her this. Clara will help you. You're the lucky one, Danny.
ซีนอารมณ์แท้ๆเลย เดนนี่มึงว่างเหรอ เฮ้ยคุณครับอิสระแล้ว โอ้โหแล้วมาอยู่ชายหาดอย่างกับ Far Cry 3มีอะไรให้บ้างนะเฮ้ยตรงนี้มีกล่องแหละ แจมปืน
Shit. Pistol's empty.
อาเชียไม่มีกระสุนเลย เฮ้ย
Need to find that gun.
นี่คือแบบซื้อ standard มาเล่นก็คือไม่แถมกระสุนให้อ่ะเนี่ย เอ้ยโขง เฮ้ย
Shit, who's shooting?
เฮ้ยมีกระสุนยิงได้ไง
Better stay quiet.
ไอ้พวกดีลักแน่เลย
Like animals.
เจอตัวการแล้ว
I can smell it on your clothes. Your sweat.
ทางสะดวก
It's the stink of a traitor.
สวัสดีพี่ชายกินข้าวเที่ยงยัง
All rotten inside.
เต็มอกไปแล้ว
How did I know you?
มีฐานยิงด้วย ความเท่าเทียมทางเพศ แทงหนึ่งได้ถึงสอง ได้ยินเสียงเมื่อกี้ เอ้าเฮ้ยว่าไงพี่เกล็ด อะไรล่ะ อะไรล่ะอะไรล่ะเฮ้ยแบบนี้ทั้งวันยังได้แบบนี้ทั้งวันยังได้เฮ้ยแบบนี้ทั้งวันยังได้ โอ๊ย หมูเหี้ย ใครอ่ะนี่ใครอ่ะนี่ เพื่อนลิต้า ใช่ ไหม
I'm Danny, a friend of Lita.
เฮ้ยนี่ผมเป็นเพื่อนลิต้านะครับ คุมหัวสินะ ครับ พาไปไหนเนี่ยเพื่อนลิต้าที่แท้จริงใช่ไหมเนี่ย
You are the only survivor?
เฮ้ยผู้หญิงด้วย ขอดูหน้านะ
Again, terribly sorry.
<coughs> ขอโทษครับ
In Cantina in Yara.
เขาไปเจอใครเนี่ย
Or is it Colombia?
เฮ้ย
Kirat, Chechnya.
เฮ้ยอาจารย์ไข่วันนี้ใช่ไหมเนี่ย
Kirat.
This is a fucking waste of time.
ไปแล้วลุงเจอกัน
Can you whistle?
นะ
What?
ผิวปากอะ
Nah, you can't whistle.
เอ้ยมาได้ไงวะเนี่ย
You fucking rat.
โอ้
You're worth more dead anyway.
อันนี้คือเราเป็นเจ้าของเลยเหรอเนี่ยเอ้ยน่ารัก น่าจะเลี้ยงที่บ้านไปสักตัวไม่เป็นไรเลี้ยง เลี้ยงแมวเหมือนเดิมอ่ะดีแล้วไม่จระเข้ไม่เป็นไรหรอก
Where the hell are we going now?
ดูความชิลของลุงไข่กันดิ <laughs> มันใส่ช้างดาวออกรบอ่ะให้มันรู้ สวัสดีครับสวัสดีครับ เข้าเวรเลยนั่งพักก่อนอันนี้เช็คอะไรอยู่เนี่ยเอ้ย ผู้หญิงอีกแล้วอ่ะเนี่ย ไปพักตรงนั้นก่อนนะ แดดมันแรงบ่ายๆอ่ะ อยู่ตรงนี้ไปก่อนนะเดี๋ยวมา ข้างบนนี้มันอ่ะ ผู้หญิงอีกแล้วเนี่ย ประเทศนี้ผู้หญิงได้ยศทหารเยอะจังเลยลุยเดี่ยวคนเดียวลืมใช้เพื่อนรักคนใหม่ของเราแหละกวโป้เอ้ยไปเลย เอามันเลยลูก กัดมันอย่างนั้นแหละ มองไม่ค่อยชัด <laughs> ชัดขึ้นมาหน่อย แบบนี้แหละที่เธอ เอาลุงไข่ ลุงเดี๋ยวนะลุงไข่จะไม่ช่วยหน่อยนะยืนถือสไนเล่นอยู่ อ่ะ กวโป้โซโล่เองเลยเหรอ แม่เท่จริงๆเลย เอ้ยมานี่หน่อยสิต้องให้รางวัลสักหน่อยแล้ว เนื้อชิ้นใหญ่สำหรับนายนะต่อไปน่าจะเป็นแขน ไอ้ลุงนั่งชิวไอ้ลุงไข่ ไม่กล้าช่วยสักหน่อยนะ
You play with fire, Danny.
เฮ้ยเดี๋ยว อ๋อ
The place will.
มันตีได้ด้วยแหละ เฮ้ยโอ้
One Cortez is down.
ตีลุงไข่ด้วย ลุง โทษลุกขึ้นก่อนเอ้ยนอนเล่นเป็นเด็กไปได้แก่แล้วเราเน่ะไป เดี๋ยวเราต้องขึ้นเขาไปเดี๋ยว แกก็เป็นลุงที่ดูใจเย็นดีเนาะ โอเคทีนี้เราก็ต้องพาลุงขึ้นไปข้างบนจะมีกองกำลังของเราที่จะรวมตัวต่อต้าน รัฐบาลในเกมใช่รัฐบาลในเกมไม่เกี่ยวกับข้างนอกพาลุงไปนั่นแหละง่ายๆเฮ้ยแม่สาวน้อยทำไรอ่ะ ไอ้ปืนใช้ได้ป่ะเนี่ย LMG เนี่ย
What's up?
เฮ้ยใช้ได้ด้วยขอลองสักนัด เฮ้ยแม่นด้วย
Sheep! Over there!
ลองปืนเฉยๆเองอ่ะ
Fucking around. We got business.
โอ้โทษครับโทษครับ เฮ้ย ลุงบอกอย่าทำบ้าทำบอเราต้องขึ้นไปข้างบนเนี่ยลุงเอ้ย มันนอนเป็นเด็กอายุปูนนี้แล้วโอ้ ทำตัวไร้สาระได้ไป